ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็นะครับได้มาบำเพ็ญประโยชน์นะครับ เป็นจิตสาธารณะครับที่ไหนครับคุณอนุสรณ์ครับ
ที่วัดถ้ำพญานาคครับผม
ครับผมสำหรับกิจกรรมของเรานะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ส่วนนะครับ ผมก็คือทำความสะอาดห้องน้ำนะครับ บันไดแล้วก็ ลาน ของวัดนะครับผม
แล้วพิเศษกว่านั้นอีกครับผมวันนี้นะครับเรามีจิตอาสานะครับมาทำเป็นโมบายผมมาติด ประดับนะครับตกแต่งที่วัดแห่งนี้นะครับผมก็อยากจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับผมว่ามีความสวยงามขนาดไหนครับผมไปดูกันเลยครับผม
พร้อมยัง ไปเลยครับ
ครับผมหลังจากที่เรามาถึงแล้วนะครับผมก็บริเวณสถานีนะครับก็เป็นสถานที่เขาใช้ประกอบพิธีการในการทำบุญแต่ละเช้าผมแล้วก็มาทำความสะอาดถูพื้นกันใช่ไหมครับครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูสิ่งที่เพื่อนๆเขาทำกันเลยครับผมมากันเลยครับผม
ครับผมก็อันที่สองนะครับสิ่ง
สิ่งที่เป็นนับว่าเป็นไฮไลท์ของจิตอาสาเรานะครับผมก็คือ
โมบาย
โมบายที่สวยงาม
สวยงามครับงานนี้นะครับผม ก็ใช้เวลาทำนะครับ
ประมาณแรมเดือนนะครับผม
แรมเดือนนะครับผมกว่าจะได้
ก็ได้เตรียมการมากันอย่างยาวนานนะครับผม
ไปดูบรรยากาศการทำงานของเรากันเลยครับ
กิจกรรมต่อไปครับที่เป็นจิตอาสาของพวกเราครับผมก็เราจะพาไปดูการทำความสะอาดของ ห้องน้ำของเพื่อนๆเราครับผมก็ไปดูกันเลยครับผมพร้อมกันหรือยังครับ มาเลย เพื่อนๆครับสำหรับวัดนี้ผมก็นับได้ว่าตั้งอยู่กลางหุบเขาเลยก็ว่าได้ครับผมบรรยากาศบริเวณนี้ก็สวยงามนะครับผมแต่อย่างที่ว่าผมมันอยู่กลางหุบเขาก็จะมีใบไม้ครับหล่นลงมาทีนี้แล้วก็จะพาไปดูนะครับ เพื่อนๆเขาจะมาทำความสะอาดสถานที่ที่เป็นนับได้ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับผมก็จะไปทำความสะอาดกันนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผม ไปเลยครับ เห็นแต่หมา
ครับผมก็เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเรามาบำเพ็ญประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ในวัดถ้ำพญานาคนะครับ ผมครับ ซึ่งนะครับในปัจจุบันนี้ครับสังคมเรานะครับขาดจิตอาสาไปอย่างมากครับ ผมทำให้สังคมเรานั้นอยู่ยากขึ้นครับ ผมถ้าเรามีจิตอาสานะครับ ผมรับรองว่าสังคมเราจะอยู่สบายขึ้นครับ พวกเราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ผม บ๊ายบาย
ได้มาทำบุญแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกสวยงามค่ะ
สาธิตา
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดีก้อนรู้สึกยังไงคะ
ผมนี่ยิ้มเลยครับ
ก็รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าห้องน้ำสะอาดดีครับผม
แจ็ครู้สึกยังไงคะ ง่วงตลอด
รู้สึกเยี่ยมมากครับผมว่าไม่ได้มานานอย่างนี้นานแล้วครับ
ร้อนไหมคะ
ฮะ
เข้าวัดร้อนไหมคะ
ผมเย็นสบายครับเพราะผมเป็นคนรักธรรมะอยู่แล้วฮะ
แนนร้อนไหมคะ เข้าวัดร้อน
ไม่ค่ะ โอ้ยอย่าว่า
ได้ทำบุญแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเอค่ะ เหมือนกำลังรู้สึกว่าเอกำลังลอยมาในวิชารายวิชา
เออมันเยี่ยมมากเลย
ความจริงของชีวิตอะไรประมาณเนี้ย
น้ำอ้อยรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกเอ
เอ
เออ
รู้สึกเอลอยมาค่ะ
ตาล
รู้สึกว่าจะได้เอค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์ด้วย
ขอบคุณนะคะที่อาจารย์จะให้เกรดเอหนู
จามรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกสวยงามค่ะ
ใครสวย
เพื่อนๆสวยค่ะ
รู้สึกยังไงคะอย่าด่า รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดี
ค่ะ
แอมรู้สึกยังไงคะ
สบายใจค่ะ
<laughs>